Good morning, everyone. Today we learned about I was a happy baby. เห็นไหมคะ มีสถานที่อะไรบ้าง First
Butchers.
Butchers ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะครูขออนุญาตนิดนึง นี่สี่คนนั้นนะคะ หันหน้ามานี่สิคะ คุณคุยอะไรกันคะ ครูกำลังสอนเพื่อนอยู่นะคะ นี่อยู่ในชั่วโมงเรียนค่ะนะคะเรากลับมาเรียนกันต่อค่ะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปทบทวนที่บ้าน เซิร์ชเดี๋ยวรวบรวมงานเพื่อนไปส่งครูแล้วรอเช็คพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก เรื่องความซื่อสัตย์ในการส่งงานด้วยนะคะ
ขออนุญาตเข้าห้องค่ะ
ว่าไงครับน้องเซิร์ชเดือนนี้มีไปแข่งอะไรอีกไหมครับลูกวันนี้
มีค่ะ มีแข่งสัปดาห์หน้าหลังสอบเสร็จค่ะ
แล้วหนูมาทำอะไรลูก
คุณครูให้เอางานลงมาส่ง และรอเช็คพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของเพื่อนๆที่ห้องนี้ครับ
คุณครูคะข้อสอบที่ให้โรเสร็จแล้วนะคะวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ
อ๋อ อ๋อจ้าขอบใจมากจ้ะ วางไว้ เดี๋ยวครูต้องไปประชุมโครงงานคุณธรรมเรื่องความซื่อสัตย์ของคณะครูเซิร์ชรอที่นี่คนเดียวได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ ครูต้องทำโครงงานด้วยเหรอครับ
ทำสิครับเราทำกันทั้งโรงเรียนเลยซิสเตอร์ผู้อำนวยการก็มีโครงงานคุณธรรมของซิสเตอร์เองด้วยนะครับ
ครับ
เฮ้ยภาษาอังกฤษเทอมนี้จะรอดไหมเนี่ย เออจริงถ้าเทอมนี้โดนซ่อมอีกนะ กลับบ้านไปโดนแม่ซ่อมที่บ้านแน่เลย เฮ้ยดูนั่นดิ เฮ้ย เฮ้ยเราคิดอะไรออกแล้ว นี่มานี่มานี่นี่
พูดแบบนี้มีอะไรให้ช่วยอีกเนี่ย
โถโถเรื่องง่ายๆเอง เธอช่วยแอบเข้าไปดูเฉลยข้อสอบวิชาภาษาอังกฤษในห้องวิชาการให้พวกเราหน่อยสิ
ไม่ต้องหมดก็ได้ เอาแค่พอผ่านพอนะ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 
เรื่องใหญ่มากนะ จะให้ไปดูข้อสอบเลยเหรอ
โถก็วินวินนะ
พวกเราก็เอาแค่ผ่าน
ถ้าเทอมนี้เราไม่ผ่านนะโดนแม่เอาตายแน่ๆเลย
ส่วนเฟิร์สก็อาจจะได้คะแนนเต็มไปเลยก็ได้นะ
ช่วงนี้แกไม่ค่อยมีเวลาเตรียมสอบไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวแกก็ไปแข่งพูดไอ้นั่นไม่ใช่หรอ
ศรีประภัยส่งแล้ว ณัฐประพัฒน์ ส่งแล้ว ณัฐรัตน์ส่งแล้ว กวิศลาส่งแล้ว นิชนิตายังไม่ได้ส่ง
ถ้าเทอมนี้แล้วไม่ผ่านนะโดนแม่เอาตายแน่ๆเลย
ส่วนเฟิร์สก็อาจจะได้คะแนนเต็มไปเลยก็ได้นะ
ช่วงนี้แกไม่ค่อยมีเวลาเตรียมสอบไม่ใช่หรอ
เจอจะช่วยพวกเราไหมเนี่ย
เออจริงตกแน่ๆเลยเนี่ย
ข้อสอบก็ยาก
ถ้าสมมติฉันไม่ช่วยพวกเรานี่มาแล้ว
ยอมช่วยพวกแกก็ได้ แต่แกต้องทำตามที่เราบอกนะ
เออได้
รางวัลนักเรียนทุนได้แก่ เด็กชายวิภูเมธ การวิทยี
สมแล้วที่เป็นเพื่อนเรา พวกเราเลือกคบเพื่อนได้ผิดจริงๆ
เนี่ยรางวัลก็ได้พวกเราก็สอบผ่าน
ใครจะรู้นะว่าพวกเราทำอะไรกันมาบ้าง
ยอมช่วยพวกแกก็ได้ แต่แกต้องทำตามที่เราบอกนะ
Wasn't กับ weren't ก็คือ was กับ were นั่นแหละใช้เหมือนกันเลยแต่แค่ wasn't กับ weren't มันเป็น
ปฏิเสธ
ปฏิเสธใช่ประโยคปฏิเสธ มา เทอมนี้จะต้องสอบผ่านภาษาอังกฤษ
ความซื่อสัตย์สุจริต คือคุณธรรมที่เราได้รับการฝึกฝน และเราจะเป็นเยาวชนที่ต่อต้านการทุจริตตลอดไป